มีเหรียญอะไรที่น่าสนใจบ้างบิตคอยน์จะขึ้นถึงไหนบ้าง
2-3 วันที่ผ่านมาบิตคอยน์ขึ้นไปถึง 2 ล้านบาท สามารถที่จะซื้อรถเทสลาได้ด้วยบิตคอยน์แล้วนะครับอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้โอนเงินไปปุ๊บ 30 นาที เงินถึงที่อเมริกาเทสลาไปส่งวันพรุ่งนี้ได้เลย สมมติคนจีนจะมาซื้อคอนโดในไทย สแกน QR code นะครับ 30 นาทีซื้อคอนโดเสร็จแล้วในเมืองไทยค่าธรรมเนียม0บาท
อ๋อ นี่คือโลกไร้พรมแดน
นะครับ 1บิตคอยน์มันสมมติ 2 ล้านบาท แต่ถ้าคนมีเงิน 200,000 บาทก็ซื้อ 0.1 บิตคอยน์ใครมีเงิน 20,000 บาทก็ซื้อ 0.01 2,000 ก็ 0.0001
200
0.00001 20 ยังได้เลย
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้มาที่นี่อีกแล้วครับมาที่ Bitkub ครับเพราะหลายๆคนฮะอยากจะคุยกับคนนี้เหลือเกินฮะหลายๆคนถามผมเหลือเกินฮะว่าตอนนี้เหรียญอะไรจะขึ้นบิตคอยจะไปถึงไหนผมต้องบอกว่าผมไม่รู้ฮะแต่ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องถามว่าคุณคนนี้นะฮะคุณท็อป Bitkub นะครับ มีเหรียญอะไรที่น่าสนใจบ้างบิตคอยจะขึ้นถึงไหนบ้าง
ก็คนสนใจเยอะมากครับพี่ก้อง 2-3 วันที่ผ่านมาบิตคอยน์ขึ้นไปถึง 2 ล้านบาท
ใช่แล้ว
วันนั้นที่เราคุยกันยัง 200,000 บาทอยู่เลย
ใช่แล้วจริงๆแล้วด้วย จริยธรรมหรือหลายๆอย่างคุณท็อปไม่สามารถบอกได้ว่าเหรียญอะไรจะมา
มันเป็นโลกอนาคตด้วยครับที่ไม่มีใครบอกได้ 100% ครับ Bitkub เนี่ยเป็นตลาดไม่ควรจะเชียร์เหรียญใดเหรียญหนึ่งเราควรจะเป็นกลางที่สุด
ครับ ครับ บอกไม่ได้แต่บอกหลักการในการซื้อเหรียญสักเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญแรกๆที่จะซื้อหรือหลักการที่จะเริ่มซื้อเหรียญคนซื้อเหรียญอะไรบ้างอันนี้บอกได้ไหม
คืออย่างแรกคือเหรียญเนี่ยครับความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าราคามันขึ้นลงค่อนข้างเยอะแต่ถ้าผมแนะนำก็คือเอาเป็นเงินที่เสี่ยงได้เป็นเงินเย็นอย่าเป็นเงินร้อน
ครับ
เป็นเงินที่เสี่ยงได้นะครับเพราะว่าตลาดมันขึ้นลงสูงมากไม่อย่างนั้นเราก็จะนอนไม่หลับขึ้นลงที
ครับ
20% นี้เป็นเรื่องปกติต่อวันแต่ถ้าลงจริงๆก็เหรียญที่เสี่ยงน้อยหน่อยคือเหรียญที่มัน decentralized ที่สุดจำนวน node ของคนที่เป็น validator เนี่ยมันกระจายตัวไปทั่วโลกหรือ computing power ที่ใช้ในการ validate transaction มันเยอะที่สุดก็จะเป็น blockchain ที่มีมูลค่าสูงที่สุดส่วนใหญ่มูลค่าของเหรียญเนี่ยมันจะมาจาก network ของคนใช้งานยิ่ง network ของคนใช้เยอะยิ่งมี
ครับ
infrastructure หรือลงทุนในตัวของมันเยอะเนี่ยราคาเหรียญมันก็จะปรับตัวขึ้นมันแชร์ property คล้ายๆกับพวกเครื่องแฟกซ์หรือ Line หรือ Facebook อะครับถ้าผมเป็นคนเดียวที่มีเครื่องแฟกซ์มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเป็นที่คั่นประตูถูกไหมครับแต่ถ้าคนทั้งประเทศมีเครื่องแฟกซ์คนละเครื่องเนี่ยมัน powerful มากเลยมูลค่าของแฟกซ์ไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่อยู่ที่จำนวนคนใช้งาน
นั่นหมายความว่าถ้าคิดจะลงทุนกับเหรียญให้ดูที่มีโหนดเยอะ
มี node เยอะๆเพื่อความมั่นคงไม่ใช่คนใดคนหนึ่งสามารถที่จะไป corrupt นะครับระบบได้หรือจำนวนคนใช้งานยิ่งจำนวนคนใช้งานยิ่งเยอะเนี่ยมันยิ่งมีประโยชน์ยิ่ง network ยิ่งใหญ่อย่างทำไม Hi5 สู้ Facebook ไม่ได้เพราะว่า network ของ Facebook มันใหญ่กว่าคนก็เลยย้ายจาก
ครับ
Hi5 มาที่ Facebook เหรียญไหนที่มี
อ๋อ
network ที่ใหญ่ก็โอนเงินข้ามประเทศกันได้มากกว่ามีประโยชน์กว่าตอนนี้เหรียญที่มูลค่าสูงที่สุดก็คือ
อืม
Bitcoin ที่จำนวน validator node เยอะที่สุด computing power ที่ใช้ในการ validate transaction เยอะที่สุดแล้วมันก็ไม่แปลกใจที่ทำไมราคามันสูงที่สุด market cap ใหญ่ที่สุด
อ๋อ
นะครับ 1.1 1.2 trillion ดอลลาร์ประมาณหรือประมาณ 10%ของทองคำเรียบร้อยแล้วจำนวนคนใช้งานก็เยอะที่สุด
ครับ
อาจจะเป็นตัวแรกด้วยครับที่มันเกิดก่อน
เพราะตอนนี้หลายๆคนบอกว่าอยากรู้ว่า coin เราไปทำได้บ้างเพราะตอนนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับหลาย developer หลายบอกว่าสินค้าบริการคือในอนาคตเนี่ยเราสามารถใช้เหรียญคริปโตเนี่ยในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ก็ตอนนี้จะมีอยู่ 2-3 เทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เทรนด์ที่ 1 ก็คือพี่อีลอน มัสก์ครับออกมาประกาศว่าสามารถที่จะซื้อรถเทสลาได้ด้วยบิตคอยน์แล้ว เราสามารถที่จะอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยครับ แล้วถ้าสมมติน้องชายอยู่ที่อเมริกาบอกอยากได้รถเทสลาเราสามารถที่จะเปิดคอมนะครับ แล้วก็สแกน QR code บนหน้าเว็บไซต์ของเทสลาเนี่ยโอนเงิน1บิตคอยน์เท่ากับเทสลา1คัน
ครับ
โดยประมาณราคาที่นั่นนะครับ อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้โอนเงินไปปุ๊บ 30 นาที เงินถึงที่อเมริกาเทสลาไปส่งวันพรุ่งนี้ได้เลย มันสามารถทำให้การโอนเงินเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โอนเงินผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้แล้วแลกเทสลาได้เลย
แต่คนที่ไทยจำเป็นจะต้องเปิด Bitkub ก่อนนะครับถูกต้องไหมฮะ
ครับ คือถ้าจะแลกเป็นเงินบาทก็ต้องมีบัญชี
ฮะ
Bitkub อยู่ ซึ่งตอนนี้โหลูกค้าเข้ามาเยอะมาก
ครับ
2 วันที่แล้วนี่ยอดเทรดขึ้นไปถึง 13,000 ล้านบาทต่อวันแล้วนะครับ
13,000 ล้านบาทต่อวันโอ้โหเยอะมากครับ
ครับ ซึ่งเท่ากับประมาณ1ส่วน9ของที่เราเทรดหุ้นกันในตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว คนไทยก็เข้ามาศึกษาเข้ามาซื้อขายบิตคอยน์กันเยอะขึ้น มันเป็นเทรนด์ที่เหมือนกันทั่วโลก ตอนนี้ก็มี บริษัทรถยนต์หลายแห่งที่กำลังศึกษาว่าจะรับชำระเงิน มัดจำหรือแม้แต่กระทั่งผ่อนด้วยคริปโตเคอเรนซียังไงอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยก็กำลังศึกษาอยู่ว่าเราจะจ่ายค่าคอนโดค่าบ้านด้วยคริปโตเคอเรนซียังไง มันก็จะทำให้การชำระเงินมันง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย
แล้วมันดีกว่าจ่ายเงินสดไงใช้เหรียญใช้คริปโตมาจ่ายฮะ
นะครับ ก็สมมุติคนจีนที่จะมาซื้อคอนโดในไทย ส่วนใหญ่จะโอนเงินออกจากจีนเนี่ยยากมาก รัฐบาลจีนก็จะดูทุก transaction จะคอยปิดแบงค์ที่นั่น กว่าจะโอนเงินก็ต้องเสีย 5% 10%กว่าเงินจะถึงก็ 2 วัน แต่ถ้าสมมติ developer ในเมืองไทย real estate สร้างคอนโดเสร็จปุ๊บ ขายห้องคอนโดเป็น Bitcoin เนี่ยคนจีนนอนอยู่บนโซฟา เอามือถือออกมา สแกน QR code นะครับ30 นาทีซื้อคอนโดเสร็จแล้ว ในเมืองไทยค่าธรรมเนียม0
อ๋อ
บาท
นี่คือโลกไร้พรมแดน
นะครับ หรือเมื่อวานนี้ครับพี่ก้องผมเพิ่งเช็คล่าสุดเลย ผมเข้าไปในเว็บไซต์ Coinbase ที่อเมริกา แล้วก็เข้าที่เว็บไซต์ Bitkub ในประเทศไทย แล้วก็ดูราคา Bitcoin ที่ Coinbase เนี่ยมัน1ล้าน7แสนบาท ที่ Bitkub เมื่อวานนี้เวลาเดียวกันเนี่ย Bitcoin 1 Bitcoin เนี่ย1ล้าน8แสนบาท
เฮ้ยมันมี diff กันด้วย
diff กันถึง 100,000 บาท แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคนไทยที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยอยากจะโอนเงินกลับมาบ้าน รู้ไหมครับว่าตอนนี้คนไทยใน LA หรือในฮอลลีวูดนะครับมีอยู่ประมาณ 2 ล้านคน ที่ไปทำงานที่นั่นเราต้องโอนเงินทุกเดือนกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ผ่านพวยก๊วนผ่านระบบแบงก์
ครับ
แล้วถ้าสมมติเขาเจอวิธีการโอนเงินด้วยบิตคอยน์ลองคิดดูนะครับ ซื้อ1บิตคอยน์1ล้าน7แสนบาท มาขายที่ Bitkub ภายใน 30 นาทีนะกดปุ่มเดียวเนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่บนโซฟาเนี่ยขายได้1ล้าน8แสนบาท
กำไร100,000 บาท
แปลว่าพ่อแม่เขาจะมีเงินใช้เพิ่มอีก100,000 บาท แถมโอนเงินฟรีด้วยข้ามประเทศ ได้ 2 objective เลย อันหนึงคือโอนเงินข้ามประเทศได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม อันที่ 2 คือมีเงินใช้เพิ่มอีก 100,000 บาท ทุก1บิตคอยน์เนี่ยที่โอนกลับมาเนี่ยกำไร 100,000 บาท เป็นการโอนเงินกลับบ้านที่มีเงินใช้เพิ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลก ที่หนักกว่านั้นคือเกาหลีใต้ครับ ตอนนี้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ากิมจิพรีเมียม ราคาบิตคอยน์ของที่เกาหลีใต้สูงกว่าตลาดโลกเนี่ยถึง 30% บางทีถึง
ครับ
40-50%ด้วยลองคิดภาพง่ายๆนะครับ
อืม
ถ้าบิตคอยน์ในไทย 2 ล้านบาท ซื้อบิตคอยน์จาก Bitkub แล้วไปขายที่เกาหลีใต้เนี่ยขายได้2ล้าน6แสนบาท
โอ้
เนี่ยครับทุกๆ1บิตคอยน์กำไร6แสนบาท ซึ่งถ้าใครมีเพื่อนที่เกาหลีใต้นี่ยิ้มเลย ด้วยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยโอนเงิน 5 บาท 10 บาทข้ามประเทศได้แล้วนะ เมื่อก่อนทำไม่ได้นะถ้าเราทุกวันนี้ลองพี่ก้องลองเดินไปที่สาขาแบงก์ไหนก็ได้
อ่า
หยิบเหรียญ5 บาทออกจากกระเป๋าแล้วก็ไปวางหน้าเคาน์เตอร์นะฉันจะโอนเหรียญ5 บาทนี้จากเมืองไทยไปอังกฤษ
โดน1,200ก่อนค่าส่ง
ค่าธรรมเนียมมันก็สูงกว่า 5 บาทมันทำไม่ได้แล้ว แต่ Bitcoin เนี่ยมันมี property ที่เรียกว่า divisibility property มันหารได้ 8 จุดแบบ 8 decimal point ย้อนหลังแปลว่า 1 Bitcoin มันสมมติ 2 ล้านบาท แต่ถ้าคนมีเงิน 200,000 บาทก็ซื้อ 0.1 Bitcoin ใครมีเงิน 20,000 บาทก็ซื้อ 0.01 Bitcoin ก็ได้ 2,000 ก็ 0.0001
200
0.00001 ใช่ไหม
200ก็ได้
ได้ครับ
ฮะ
20 ยังได้เลย แล้วเราก็สามารถโอน millibits อันนี้เราเรียกว่า millibits ข้ามประเทศนะครับ นอนอยู่บนโซฟาขยับแค่นิ้วโป้ง ยุคนี้เราสามารถที่จะโอนสิ่งที่เรียกว่า micro payment ได้แล้ว หรือแม้แต่กระทั่ง
อ๋อ
macro payment ครับ6-7 เดือนที่แล้วเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งโอนเงิน 3-4 พันล้านบาท
โอ้โห
ด้วยบิตคอยน์นะครับ
ครับ
รู้ไหมครับว่าค่าธรรมเนียมที่เขาจ่ายทั้งหมดเนี่ย 18 บาท
โอ้ถ้า4,000 ล้านโอนกันจริงๆนี่
คิดว่าแบงค์จะคิดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ฮะ
หรือแม้แต่ทั้งวงการบริจาค มันก็จะมาเปลี่ยนแปลงวงการบริจาคทั้งหมดเลยคริปโตเคอเรนซีอย่างผมเสียดายพี่ตูนบอดี้สแลมมากเลยที่วิ่ง9คนละ 9บอกให้บริจาคคนละ
อ่า ครับ
10 บาท
ครับ
70 ล้านคนก็ได้ 700 ล้าน แล้วถ้าผมอยู่ที่อังกฤษทำยังไงครับ โอน 10 บาทยังไงคนไทยที่อยู่ในแอฟริกาอยู่ในอเมริกา พี่ตูนบอกให้โอนคนละ 10 บาท ค่าธรรมเนียมมันก็สูงกว่า มันโอนไม่ได้
ครับ
ก็เลยได้แค่ในประเทศ แต่ถ้าลองคิดดูว่าวันนั้นพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยติด QR code ของ Bitcoin อยู่บนเสื้อครับเราก็วิ่งไปด้วย แล้วก็ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ออก YouTube ออก Facebook Live คนที่ดูผ่าน YouTube ที่อังกฤษกด 2 ปุ่มครับ สแกน QR code ผ่าน YouTube เนี่ยครับ
ครับ
กดปุ่มส่งเงิน 30 นาที Bitcoin ถึงพี่ตูน ลองคิดดูว่าจะระดมทุนได้มากกว่า 700 ล้านขนาดไหน
อ๋อ
จากคนทั่วโลกได้เลย คนละ 0.000001 Bitcoin นะครับหรือในอนาคตฟรีแลนเซอร์ที่อยู่ในเมืองไทย รู้ไหมครับว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่มาก คนต่างประเทศเนี่ยมาอยู่กันทำงานที่นี่กัน 6 เดือน 1 ปี แต่คนกลุ่มนี้เราเรียกว่า digital nomads เขาเปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ แต่พอเขาเปิดบัญชี Bitkub เนี่ยครับเขามีกระเป๋าสตางค์บิตคอยน์ปุ๊บเขาสามารถที่จะทำงานเป็น contract work เป็นฟรีแลนเซอร์ให้กับคนทั่วโลกทำงานบนอินเทอร์เน็ต พอเงินเดือนออกปุ๊บก็จ่ายเป็นบิตคอยน์เขาก็มาเก็บที่ Bitkub แล้วอีกหน่อยก็ไปกดเป็น cardless ATM ก็ได้ กดปุ่มขายปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะส่ง password 6 ตัวไปที่ SMS หรืออีเมลแล้วเขาก็เอา password 6 ตัวนี้ไปกดที่ ATM ที่ไหนก็ได้เงินก็ออกมาเลยโดยที่ไม่ต้องมีบัญชีธนาคาร
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องมีบัตร ATM อีกต่อไป ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่มีบัญชีธนาคารเข้าถึงบริการทางการเงินที่ดีขึ้น ด้วยต้นทุนที่ถูกลงนะครับ
อ๋อ
อันนี้มันเป็น invention ใหม่ที่ไม่เคยทำได้มาก่อนในอดีต คนทั่วโลกตอนนี้เนี่ย 2.5 พันล้านคนไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ
ครับ
ที่ต้องใช้ Western Union โอนเงิน เสียแบบ 10% 15%โอนเงินข้ามประเทศ โดยเฉพาะชาวฟิลิปปิโนเนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งต้องทำงานถึง 13 เดือน เพราะว่าอีก 1 เดือนคือค่าธรรมเนียมให้กับ Western Union
อ๋อ
นะครับแพงมาก พอ Bitcoin เกิดขึ้นมาเนี่ยครับคนกลุ่มนี้เนี่ย 2.5 พันล้านคนทั่วโลกเนี่ยไม่มีบัญชีธนาคารแต่เขามีมือถืออยู่แล้ว เขาแค่มีมือถือต่อกับอินเทอร์เน็ตแค่เนี้ครับสามารถที่จะใช้ Bitcoin โอนเงินกลับบ้านให้พ่อแม่เขาใช้
อ๋อ
ได้เลย แต่ไม่ต้องเสีย 15%
นั่นหมายความจริงมีประโยชน์มากมายตั้งเยอะกว่าที่คนเขาเอามาเล่นเทรดกันเฉย
ใช่ครับ อย่าง PayPal ล่าสุดเนี่ยประกาศรับ Bitcoin แล้วทำให้คนที่มีบัญชี PayPal อยู่เกือบ 300 ล้านบัญชีเนี่ยสามารถซื้อขาย Bitcoin ได้ แล้วก็ร้านค้าที่รับ PayPal อยู่แล้วเนี่ย 26 ล้านร้านค้าทั่วโลกเนี่ยสามารถรับชำระเงินด้วย Bitcoin ได้แล้ว ลองคิดดูครับ ถ้ารับ credit card credit card คิดที 3% มันคือ
ๆ3%
friction ทำให้เราทำธุรกิจยากขึ้น Digital Currency ปุ๊บ ไม่ต้องเสีย 3%แล้ว
ครับ
0%เพราะไม่มีตัวกลาง แถมเงินเข้าทันที การมาของ Libra นะครับพี่ก้องเคยได้ยิน Libra ของ
ของ Facebook
Facebook โอนเงินได้เหมือนส่งสติกเกอร์เลยครับ สติกเกอร์ถึงเมื่อไหร่เงินถึงเมื่อนั้นนะครับ Libra ก็ทำต่อนะครับ ตอนนี้จดสมาคมเสร็จแล้วที่สวิตเซอร์แลนด์อีกหน่อยโอนเงินผ่าน Facebook Messenger ได้เลย โอนเงินผ่าน Instagram ได้เลย เราก็ใช้แอปพวกนี้ในการขายเสื้อขายครีมอะไรกันอยู่แล้ว อีกหน่อยไม่ต้องออกจากแอปเลยครับชำระเงินก็ตกลงราคากันในนั้นก็กดปุ่มเดียวสติกเกอร์ถึงเงินก็ถึงเลย
อ่า
อันนี้เราเรียกว่า social banking มันก็จะทำให้
ครับ
social commerce มันโตขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลย เพราะว่าการชำระเงินมันง่ายขึ้นเยอะเลยด้วย digital currency
พูดจริงเลยครับคุยกับคุณท็อปทุกครั้งเนี่ยฮะอยากจะเข้าป่าไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเลิกทำงานเพราะว่ารู้สึกว่าปล่อยให้การทำงานเป็นของคนรุ่นนี้ดีกว่าหรือไม่ก็อยากจะขายบริษัทแล้วก็ขอมาเป็นพนักงานของคุณท็อปได้ไหมครับสำคัญที่สุดเลยนะฮะกำลังจะทำรายการช่วงใหม่กับคุณท็อปฮะ Future is now นะฮะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตแต่เกิดขึ้นแล้ววันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งคุณท็อปเองเนี่ยเป็นผู้ติดตามความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีทั้งโลกโดยเฉพาะเรื่องของคริปโตเคอเรนซีและเรื่องของบล็อกเชนนะครับเพราะฉะนั้นโปรดติดตามด้วยนะฮะในอายุน้อยร้อยล้านและแฟนเพจของอายุน้อยร้อยล้านนะครับวันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากๆเลย
ครับ
ไม่ใจอ่อนบอกสักตัว <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ